สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกคนครับวันนี้ผมพามาดูการทำสีโครงจอแบบบ้านนอกบ้านนอกครับทาเอาครับ ไม่มีเครื่องพ่นสีครับใช้การทาเอาครับ เมื่อก่อนคิดจะทำสีชมพูครับแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อสีครับ แต่พอดีสีเขียวของผมเหลืออยู่ครึ่งกระป๋อง เลยก็ลงสีเขียวเลยครับ สีชมพูได้แค่ขาครับ ส่วนชั้น2ชั้น3ก็ ขามันก็ใช้เลส ใช้สีธรรมดาครับ นี่ก็ทาเอานะครับสี โครงจอครับ นี่ชั้น2ชั้น1ครับ ชั้นแรกของผมไม่มีขาครับ นิวเจนจิราภาพยนตร์ครับนี่ป้ายก็สีเขียวแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วดูไม่สวยครับเดี๋ยวจะทาเป็นสีดำครับ ทาเอาครับ ใช้แค่2อย่างนี้ครับ กิ้ง สี หงทองไม่ใช่นะครับหงทองครับน้ำมันเบนซิน ทาเอา ทา2รอบครับรอบเดียวก็รอบเดียวแบบหนาๆเลยครับแต่ตัวนี้ทา2รอบครับ รอบเดียวครับ วันนี้ก็สีก็หมดน่าจะ ไปซื้อสี อีกสัก150 บาทนะป๋องเล็กครับ ป๋องใหญ่ เดี๋ยวทาไม่หมดครับเหลืออีกชั้นเดียวครับ ชั้นหนึ่งครับ ใช่ผมอยากได้สีชมพูมากครับ ตอนนี้สีชมพูไม่ได้มีตังค์ซื้อสีครับ กระป๋องใหญ่ก็300 กว่าบาทครับ แต่อนาคตถ้ามีงานในการก็มีตังค์ก็จะซื้อเป็นสีชมพูครับน่าจะเป็นปีหน้าครับ ถ้าสีเขียวมันยังไงไม่รู้ ก็สวยนะแต่ บอกไม่ถูกว่าเป็นยังไง <laughs> ชั้นแรกของผมมันจะสูงแค่1 เมตรนะครับ ส่วนชั้น2ชั้น3มันสูง1.50 เมตรครับ ไม่ถึง1.50 เมตรผมตัดเหล็กอยู่ที่1.40 เมตร 48 49ครับ ถ้าใคร อยากจะทำเล่นๆก็ได้นะครับนี่ผมก็ให้เพื่อนไปเชื่อมให้ผมเชื่อมไม่เป็นครับ แต่ผมคำนวณเหล็กแล้วก็วิธีทำก็มันไม่ยากครับ แล้วลดต้นทุนได้เยอะนะครับจอ12 เมตรก็ตกอยู่ประมาณ ตอนนี้รัฐบาลช่วยครับตกอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท ช่วงคนละครึ่งครับ <laughs> แต่มันแพงตรงเหล็กตัวนี้ครับ เขาเรียกเหล็กอะไรเหล็กกาวาไนท์อะครับ ตรงนี้มันจะแพงครับ อันนี้ก็ไม่ขึ้นสนิมครับ ส่วนคานนี้เป็นเหล็กธรรมดาเส้นละ100 กว่าบาทครับ ถ้าผมไม่ทำมันจะขึ้นสนิม จอดตากแดดตากฝนแค่ เดือนสองเดือนครับขึ้นอย่างเงี้ยครับ ทำสีชมพูได้ชักครึ่งชั้นเดียวครับ ถ้าขามันก็ไม่เป็นไรขามันก็ไม่เป็นไรตากแดดตากฝนก็ไม่เป็นไร ส่วนเดือยมันนี่ก็ขึ้นสนิมละ เดี๋ยวซื้อสีสเปรย์มา พ่นครับ ครับทีมงานนิวเจจิราภาพยนตร์ครับ น้องใหม่ในวงการนะครับอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ระบบเสียงประกอบครับ หนังม่านนอกแค่แอมประกอบครับระบบเสียงครับก็ฟังเสียงกันได้นะครับ ถ้ามีงานในการยังไงก็ฟังเสียง ตะเกียบยังไม่ได้ทำครับเนี่ย <laughs> มีคนถามว่าตะเกียบใช้เหล็กกี่หุ่นนะครับเคยมี ถามครับใช้4หุ่นครับใช้4หุ่นแล้วก็ใช้แหวน เขาเรียกใช้แหวนอะไรแหวนเบอร์19ครับมาลองเลยครับที่สุรินทร์มีขายเยอะครับแหวนเบอร์19ครับ จะซื้อเป็นตัวนะครับซื้อเป็นกิโลเลยครับกิโลละ50 บาทตัวละ5 บาท <laughs> มาเชื่อมาครับ ไอ ส่วน ความกว้างของ แต่ละช่องผมก็คือเมตร47ครับข้างหน้าเมตร47ข้างหลังเมตร50ครับ เนี่ยข้างหน้า เมตร47ข้างหลังเมตร50ครับถ้าเราซื้อเหล็กมาเมตรตัดเมตร50แล้วก็ข้างหลังต้องห่างกัน3 เซน4 เซนมันถึงจะโค้งครับ อันนี้3 เซนมันก็โค้งกำลังดีครับโค้งมากก็ไม่เท่าไหร่ โค้งสวยครับอันนี้คือถ้าจอใหญ่กว่านี้มันก็โค้งมากครับ อันนี้จอมันเล็ก ครับผม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สีเขียว ระบบเสียงก็ทำเองครับผม ทำเองเสียงเครื่องเสียงก็ทำเองครับ ไม่ได้เก่งมากเลยเครื่องเสียงก็ทำงูปลาปลาไปงั้นแหละครับ กินน้ำก่อน สแตนฉายก็ <laughs> เอาสแตนเวทีมาทำก่อนครับยังไม่มีตังค์สแตนฉาย ระบบเสียงตางนี้แหละครับระบบเสียง ให้พ่อเขียนเนี่ยระบบเสียงครับ ส.แสบ ซาวด์ครับชื่อเล่นผม ส.แสบครับ เลยตั้งชื่ออะไรก็ตั้งชื่อ ส.แสบ ซาวด์ครับ เครื่องเสียงครับ ตัวหนังสือก็พ่อตาเขียนให้ครับ <laughs> เขียนอะไรไม่เป็นครับ นิวเจนจิรามันเป็น ชื่อแฟนครับแฟนชื่อเจนจิราเลยตั้งชื่อ นิวเจนจิราครับ ป้ายก็ไม่มีอะไรมากครับป้ายซื้อของเก่าเข้ามาครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเอาครับ ภาพยนตร์ครับ <laughs> ยังไม่มีสีสันอะไรมากมายครับใช้หลอดไฟข้างในแค่หลอดเดียวแต่ยังไม่สว่างเท่าไหร่ แต่ปรับปรุงต้องใช้2หลอดมันถึงจะสว่างครับ แต่ว่าจะฉาย6เมตรใช้ฉายตรงนี้ลองดูว่า6เมตร ซ่อมระบบไฟเสร็จก่อนแล้วก็จะฉาย ครับ6เมตรครับ ให้โครงจอก็น่าจะทำอีกวันหนึ่งก็น่าจะเสร็จ แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ครับที่ลม บ้านพี่สาว ส่วนไฟข้างจอก็ซื้อมือสองเข้ามาแล้วส่วนมากผมซื้อคือมือสองเข้ามาครับ ไฟข้างจอครับ ไม่รู้สูงกี่เมตรแต่นี่ปกติใช้ได้ปกติ พังไปอันหนึ่งครับ กำลังซ่อมอยู่ พังครับเรียบร้อยครับ ทีมงานต่อสายผิด หนังในเครือครับหนังในเครือครับอีเดียมซิ่งก็อยู่ในเครือข่ายครับ อันนี้ห้องเก็บของครับตอนนี้ ทีมงานเขาเอาเครื่องเสียงครึ่งหนึ่งไป เปิดครับ เลยเหลือแค่ครึ่งหนึ่งครับ ส่วนเครื่องเสียงก็นี่อยู่ครับ อันนี้ก็ประกอบ power เล็กๆปีคอร์สจะใช้ระบบ2ทางครับ ลองดูนี่ คอร์สทำเองครับสั่งจากโรงงานประกอบครับ หนังในเครือนะครับหนังในเครือครับ แล้วก็อันนี้คือหนังไทยก็มีอยู่เรื่องเดียวตอนนี้มีอยู่เรื่องเดียวครับอีเดียมซิงส่วนมากหนังฝรั่งครับเป็นของมาสเตอร์พิกเจอร์ นี่ธงชาติครับ9เสา ครับสูง2เมตรครับ ธงชาติสูง2เมตรครับ เพื่อนๆอยากทำโครงจอเล่นครับด้วยใจรักครับส่วนมากคนที่ทำหนังส่วนมากจะเป็นใจรักมากกว่าครับ มันไม่มีใคร เพราะว่างานก็ค่อนข้างที่จะหายากเนาะงานหนัง ด้วยใจรักอย่างผมก็ทำมาด้วยใจรักมาก ใจรักหนังครับใจรักหนังแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็มีเครื่องเสียง เครื่องเสียงแล้วชุดพอประมาณที่จะฉายหนังได้ก็ทำต่อยอด แล้วมันโอกาสของเราเข้ามาด้วยก็คือมี พี่เขาเอา ทั้งจอทั้งอะไรมาขายให้มันก็โอเคครับ เป็นพี่รู้จักกัน เลยก็ทำมาขายให้ เลยก็ตัดสินใจทำมาครับ ทำมาก็เจอช่วงโควิดก็ลำบากหน่อยพี่ <laughs> ทุกๆคนก็ลำบากทุกคนนะไม่ใช่เราคนเดียว ครับ วันนี้ก็หยุดก็ รัฐบาลแจ้งว่าไม่ต้องออกมา ไม่ ทางจังหวัดไม่ใช่รัฐบาลทางจังหวัดบอกว่าให้ความร่วมมือในการที่ อยู่บ้านหยุดเชื้อ14วันผมก็ไม่รู้จะไปไหนถ้าไม่จำเป็นผมไม่ได้ไปไหน เลยทำโครงจอเล่น ทำสีโครงจอแต่ไม่แน่อาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้ามีตังค์สัก100-200ก็จะไปซื้อสีมาทำให้เสร็จเลยครับ ครับ อันนี้12เมตรสู7 5ชั้นครับ5ชั้น12เมตร5ชั้น เพราะชั้นแรกมันแค่1เมตรครับชั้น2ก็เมตร40กว่า ถ้าคานแตะคานก็เมตร40กว่าครับเมตร40 48เลยต้องสูง5ชั้นจอ12เมตรก็ จอมันจะลอยอยู่ระดับขานี่แหละครับ สวยครับ ถ้าจอไม่ติดพื้นเท่าไหร่ จอลอยอยู่ระดับขาเนี่ย สวยก็พอโอเคครับ เหล็กนี้ก็ซื้อมาคำนวณเองตัดเองให้มันเศษน้อยที่สุดครับ ถ้าเรามาตัดคานเป็น ข้างหน้าเมตร50ข้างหลังก็เมตร50กว่ามันจะตัดไม่ได้4ท่อน แต่ถ้าผมตัดข้างหน้าเนี่ย เมตร47แล้วข้างหลังเมตร50เราจะเหลือแค่3เซน3เซนแล้วมันจะซื้อมาเส้นหนึ่งมันจะได้4ท่อน แล้วมันเศษมันจะไม่ค่อยมีครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ก่อนนะครับฝากด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม นิวเจนจิราภาพยนตร์ด้วยนะครับน้องใหม่ในวงการครับ สวัสดีครับ